เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเหตุยิงดับ3ศพในบ้านที่เชียงรายคาดฝีมือคน เป็นพ่อยิงเมีย และลูกวัย5 ขวบก่อนจบชีวิตตัวเองตายตามปมหึงหวง วันที่ 11 พฤษภาคม 68 พันตำรวจโทสาครคติยบุตรรองผู้กำกับ สอบสวนสภ.เมืองเชียงราย ร้อยตำรวจโทณัฐพลคำกรรองสว สอบสวนสภ.เมืองเชียงรายลงพื้นที่ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงรายแพทย์โรงพยาบาล เชียงรายประชานุเคราะห์และมูลนิธิสยามเชียงรายสำนักงานใหญ่ร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุยิงกันตาย3ศพที่บ้านหลังหนึ่งบ้าน ป่าลันหมู่บ้านบริวารของบ้านร่มเย็น หมู่ 11 ตำบลห้วยชมพู อำเภอเมืองเชียงราย โดยมีรายงานว่ามีผู้ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น3นัดในบ้านที่เกิดเหตุ เมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกาของวันที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมากระทั่งเวลาประมาณ 8 นาฬิกาของวันนี้ จึงมีคนไปตรวจสอบดูพบผู้เสียชีวิตจำนวน3คนคือนายลาหูณบุคคลไร้สัญชาติไม่มีนามสกุลอายุ ประมาณ 31 ปีนางสาวนาดูจักรปีอายุ 34 ปีและเด็กชายจิรายุจักรปีอายุ 5 ปีซึ่งทั้งหมดเป็นพ่อแม่ลูกกัน จากการตรวจสอบนางสาวนาดูถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่บริเวณหน้าอกส่วนเด็กชายจิรายุถูกกระสุนปืนยิงเข้าที่บริเวณศีรษะคาดว่าเป็นฝีมือของนายลาหูนะที่เป็นคนยิงเมีย และลูกก่อนที่จะปลิดชีพตัวเองตายตาม ภายในบ้านยังพบอาวุธปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์1กระบอกด้ามปืน และตัวปืนหักออกจากกัน และพบปลอกกระสุนที่ยิงไปแล้วจำนวน3นัดโดยที่ยังมีลูกปืนค้างอยู่รังเพลิงอีก1นัด และยังพบกระดาษที่คาดว่าใช้ห่อสารเสพติดตกอยู่ที่พื้นบ้านด้วย จากการสอบถามเพื่อนบ้านทราบว่าสองผัวเมียมักทะเลาะกันบ่อย เรื่องหึงหวงล่าสุดก่อนเกิดเหตุมีคนได้ยินทั้งสองคนทะเลาะกันแต่ไม่มีใครคิดว่าจะถึงขั้นยิงกันตาย นางสาวสรันพรอายุ 16 ปีลูกสาวของนางสาวนาดูผู้เสียชีวิตเล่าว่าตั้งแต่แม่มีครอบครัวใหม่ตนก็ไปอยู่กับญาติฝั่งพ่ออีกหมู่บ้านหนึ่งไม่ได้อยู่ด้วยกัน โดยบ้านหลังเกิดเหตุ ก็จะมีพ่อเลี้ยงแม่และน้องอายุ 5 ขวบอาศัยอยู่ด้วยกันนานๆทีตนจะแวะมาหาแม่สักครั้งกระทั่งเช้านี้ทางญาติฝั่งแม่โทรบอกว่าพ่อเลี้ยงแม่และน้องโดนยิงเสียชีวิตในกระท่อมกลางสวนมันสำปะหลังตนจึงรีบมาดูก่อนหน้านี้แม่ไม่เคยเล่าปัญหาอะไรให้ฟัง จึงไม่รู้ว่าแม่กับพ่อเลี้ยงเคยทะเลาะกันหรือไม่ ด้านนายล่อจูเหวนสกูผู้ใหญ่บ้านร่มเย็นเล่าว่าตนได้รับแจ้งจากคนในหมู่บ้านป่าลัน ซึ่งเป็นบ้านบริวารของบ้านร่มเย็น จึงรีบมาดูจากการสอบถามจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และคนในชุมชนทราบว่าตัวนายลาหูนะ และครอบครัวไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครเวลามีงานในหมู่บ้านเขาก็จะไปช่วยงานพองานเสร็จแล้วก็กลับบ้านไม่เคยทราบมีประวัติว่าเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจึงไม่ทราบว่าทำไมถึงก่อเหตุขึ้น โดยเมื่อคืนที่ผ่านมามีคนได้ยินเสียงคล้ายประทัดในเวลาประมาณ 3 ทุ่มแต่ตอนนั้นไม่มีใครสนใจจนเช้าวันนี้ยายของเด็กแปลกใจที่หลานชายไม่ไปทานข้าวเช้าที่บ้าน เพราะปกติหลานมักจะไปกินข้าวเช้าที่บ้านของยายตลอดยายจึงมาตามหาที่บ้านจนมาพบศพดังกล่าว และแจ้งผู้นำชุมชนประสานเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่จะได้รวบรวมหลักฐานและสอบสวนเพิ่มเติม เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป